วันนี้ลุงก็เห็นฝนตกแปรปล่อยปล่อยปล่อยรินมาจริงๆฝนมาตกมา สองสาม วันแล้วแต่ว่าก็ดินดินเริ่มชุ่มฉ่ำแล้วแต่ว่าก็ก็วันนี้ก็น่าจะมีมาอีกแล้วก็พรุ่งนี้จะมีมาอีกแล้วก็เมื่อกี้เมื่อบ่ายๆก็มีสัญญาณเตือนจากอ่า เอส เอ็ม เอส นะครับว่ามีฝนตกหลายพื้นที่อะไรประมาณนี้นะลุงก็เลยแบบเออถ้ามันตกหลายพื้นที่อ่ะพื้นที่เรามันไม่ตกหรอกแต่ว่า มันอาจจะมีปลายฝนมาบ้างนิดๆหน่อยๆทำให้เรารู้สึกสดชื่นแล้วก็อาจจะ เหมาะสมสำหรับการปลูกต้นไม้ของลุงลุงก็เลยเตรียมต้นไม้ออกมาปลูกเลยตัวนี้เป็น Commiphora นะครับ Commiphora mecca นะครับก็คือเป็นต้นมดยอบจากเมกะนะครับ ก็ เตรียมไว้เพื่อที่จะเอาไปปลูกพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าสายๆก็คือการตั้งเป้าหมายเล็กๆแล้วก็ลงมือทำพรุ่งนี้เช้าเราก็จะเห็นต้นไม้มันอยู่ในดินเพราะลุงเชื่อว่าต้นไม้ที่ดีที่สุดโตเร็วที่สุดก็คือต้นไม้ที่ปลูกลงดินวันนี้นะครับแต่ว่าลุงก็ปลูกวันนี้ไม่ได้ ลุงก็เตรียมไว้ปลูกพรุ่งนี้ละกันอะไรประมาณนี้นะ ตัวนี้ อ่าหอมมากนะครับเป็นหอมมากแล้วก็มีสรรพคุณในการแก้ปวดคลายเส้นหรืออะไรพวกนี้นะอ่าใช้น้ำมันของเขาน้ำมันสีใสๆลุงแปลกใจเหมือนกันว่าทำไม Commiphora ตัวนี้นะถึงไม่มีหนามแต่ว่า Commiphora อื่นๆที่เคยเห็นที่เคยเจอมาล้วนแล้วแต่มีหนามกันทั้งนั้นปักเข้าไปนี้นี่ร้องโอ้ยเลยนะ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีนะครับอย่างมดยอบตัวนี้มดยอบตัวนี้ก็มีหนามนะครับเป็น Commiphora เมอร์ห้านะหนามแบบโหดโหดโหดสุดเห็นไหมครับโหดสุดเลยเนี่ยก็จะมีต้นมียอดออกมาอย่างนี้นะก็จะมีต้นมียอดออกมาอย่างนี้นะแล้วก็มีปลายแหลมๆปลายแหลมก็คือยอดของเขาแหละครับไม่ใช่หนามหรอกแต่มันมันก็มันก็ทิ่มแทงเราได้ให้เจ็บปวดนะครับ ก็ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปปลูกพรุ่งนี้เช้าก็ประมาณกับยี่สิบต้นนะนะ ก็ ตั้งเป้าหมายเล็กๆแล้วก็ลงมือทำซะนะมันก็จะได้ประสบความสำเร็จเล็กๆแล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่เราทำให้ให้เกิดความภาคภูมิใจถ้าเราตั้งเป้าหมายใหญ่ๆแล้วเราก็ต้องลงมือทำแล้วใช้เวลานาน สามสี่ วันกว่าจะสำเร็จมันเหนื่อยครับ ลุงบอกเลยนะว่ามันเหนื่อยมันล้ามันท้อเพราะว่านานกว่าจะเสร็จ ถ้าเราตั้งเป้าหมายเล็กๆเสร็จภายในสองชั่วโมงแล้วเราก็แบบโหมานั่งหอบ หายใจเรื่อยๆหายใจเรื่อยๆแล้วก็มานั่งมองด้วยความยินดีชื่นชมกับผลงานที่ตัวเองได้ทำโอ้โหมันมีความสุขมากฉะนั้นอย่าตั้งเป้าใหญ่ตั้งเป้าเล็กๆแล้วลงมือทำยี่สิบต้นลุงปลูกสักประมาณสองชั่วโมง นะสองชั่วโมงถือว่านานมากเลยนะเพราะว่าลุงก็จะขุดหลุมไป ฟังเพลงไปฟังธรรมะไปอะไรอย่างเงี้ยนะก็อ่านใจตัวเองอยู่กับลมหายใจค่อยๆขุดลงไปกระจึงกระจึงแล้วก็ปลูกลงไปทีละต้นทีละต้น หลังจากนั้นถึงแม้ว่าฝนฟ้ามันจะตกก็ไม่เป็นไรก็เอาน้ำไปรดมันเพื่อที่จะให้มันเกิดความสดชื่นก่อนหลังจากที่มันลงดินไปแล้วมันก็จะได้รับน้ำมีความดีมีความสดชื่นนะครับแล้วก็ไม่ห่อเหี่ยวตามมาอีกทีถ้าฝนตกลงมาอีกมันก็ไม่ได้ผลเสียอะไรเพราะจริงๆแล้วดินที่สวนลุงมันก็แห้งแล้งอยู่แล้วพอฝนตกลงมามันก็ไหลหนีไปแล้วก็ต้องรดน้ำอีกอยู่ดีฉะนั้น นี่คือ วิธีการคิดของลุงและวิธีการใช้